โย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 นะฮะ
อ่ะ ทำไม่ทันเลยว่ะ
สวัสดีฮะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วย
สวัสดีทาง ช่อง UP2GU Channel นะครับวันนี้
ครับ
UP2GU อยู่ดูบอลนะฮะ
ฮะ
ก็เป็นบอลไทย
ครับ
ซึ่งโอ้โห
อ่า
เรียกว่ากำลังเข้มข้น
ถูกต้อง
นะครับ แต่ละทีมนี่มีการเรียกว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่หนึ่งทีมที่ฟอร์มแรงเหลือเกิน
อ่า ครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์แรกก็คือสมุทรปราการ
อ่า ใช่เป็นที่พูดถึงกัน
แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ
ได้ แล้วก็มีข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็
ส่วนใหญ่เป็นทีมชาติไทยแหละ
เรียกว่าจริงๆมันก็ต้องติดตามหมดนะครับ
แต่
แล้วก็เห็นบอกว่าล่าสุดนี่ลุงโนะแกก็ยังอยู่ไทยนะ
อืม ใช่ใช่เห็นไปโผล่ที่ไหนนะ
เอาแล้ว
กระบี่ปะวะ
สักที่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวค่อยว่า
เออแต่ตอนเนี้ย
นะก็
ไตเติ้ลไปโผล่ไหน
งงเหมือนกันแต่ว่าเราไปดูผลฟุตบอลไทยลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเผื่อใครแบบลืมไปแล้ว
ครับ อ่า
ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
เรามีไฮไลท์ให้ดูด้วยนะ
ใช่ฮะก็ไล่เลี้ยงในวันศุกร์เลยนะครับ
อืม ครับ
คู่นี้เตะกันเร็ว
อ่ะพูดไปสิ
สมุทรปราการซิตี้นี่
นี่
เจอกับทรูแบงคอกนะฮะ หลายคนก็คาดการณ์ว่าเฮ้ยแบงคอกต้องมาดี
ฮะ
ปีนี้จูนทีมมาใช้ได้
ใช่ ถูกต้อง
ปรากฏว่าครับอิชิอิครับที่สตาร์น้อย
เป็นไง
แต่ใจเยอะ
เออ แน่นอน
นะครับ เปิดบ้านถล่มเอาชนะทางด้านทรูแบงคอกไป
เออ ต้องบอกว่าทูเหลือ10 คนด้วย
3-1
อืม
นะฮะแล้วผมใส่เสื้อทรูได้อย่าเพิ่งว่าผมนะ
เออ
นะฮะก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์แต่ก็ไม่คิดว่าจะยิงกันขาดประมาณนี้
ใช่ เกมนั้น ทุกคนก็คงมองอะนะก่อนแข่งก็คงให้เป็นทูเลยอะเออแต่พอมันเหลือ10
อย่างน้อยทรูต้องมีแต้มกลับบ้านนะฮะ
คนแล้วผมมองว่ามันไม่ได้ความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่ทูแล้วไงไปอยู่ที่สมุทรปราการก่อนแข่งมันก็ยังผมยังมองเป็นประมาณแบบ60-40อะไรเงี้ยทูดีกว่าพอมันไปเหลือตัวผู้เล่น10
ครับ ครับ
ตัวปุ๊บอย่างเงี้ยมันเข้าทางสมุทรปราการแน่นอน
แล้วอิชิอิเป็นสไตล์แบบว่าวันนั้นสังเกตนะผมดูจากการ
ใช่
cross ด้านข้างนะดูจากไฮไลท์เห็นไหมว่าเขาพยายาม
อืม
cross ด้านข้างตามสไตล์ซึ่งเขาเซตอย่างเงี้ยมา
ครับ
2-3 ปีแล้ว
ถูกต้อง
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แบงคอกหลายครั้งอาจจะไม่ชอบ
อืม
โดยเฉพาะคู่เซนเตอร์บางทีเขายังอ่านกันไม่ลงอะไรเงี้ย
ใช่
นะครับแล้วก็เจ้าเท่ก็แน่นอนเป็นตัวแอสซิสต์อีกแล้ว
โอ้โหใช่กลับมาแล้วหายไป2 นัดเงียบๆไปนัดที่3กลับมาเฉิดฉายเลยนะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เขาจับตามองแล้วพูดถึงกันก็คือเจ้าอะไรนะพัสพลเฉิดวิจิตร
ใช่ครับ อ่า
ที่เป็นกองหน้าที่ลงมาแทนเจ้าบีที่มีอาการบาดเจ็บไป
ครับ
ตัวนี้ก็จากที3จากวัดโบสถ์ขึ้นมาเล่นไทยลีก
ก็
อ่า
อย่างที่บอกว่าตอนที่เขาเปิดคัดเนี่ยอิชิอิไปดูเองแน่นอนว่าอิชิอิจะรู้ว่าอยากจะใช้แบบนี้
ใช่ ถูกต้อง
แต่ก็ต้องดูต่อไปนะว่าอิชิอิจะยืนระยะยาวยังไงเพราะว่า
เออ ใช่
ปัญหาที่ผ่านมาในทุกๆปีก็คือการ rotation ผู้เล่นพอ rotation ปุ๊บเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้
ถูกต้อง ส่งผลละเออ
นั่นก็เป็นวันศุกร์คู่แรกไปก่อน
อ่าครับ
ส่วนวันเสาร์นี่ก็ทีมใหญ่ๆลงเตะกันเพียบ
ใช่
นะฮะก็เป็นไปตามเป้าหลายทีมนะไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือ
ครับ อ่า
นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดก็ตามทรงต้องชนะ
ใช่
ซึ่งก็เอาชนะได้ 2-0 แล้วก็มีประตูสุดสวยได้ที่ผมเห็นก็คือประกรณ์เปรมพัก
เออ ใช่ ครับฟรีคิก
ยิงฟรีคิกเข้าไปอย่างสวยงามนะฮะ
อ่า
ก็ถือว่า3แต้มของท่าเรือชัดเจนสำหรับวันเสาร์
ใช่ แต่ถามว่าขอนแก่นเล่นดีไหมวันนั้นก็เล่นใช้ได้นะ
ก็แน่นอนสไตล์ทีมน้องใหม่เล่นดีแต่ศักยภาพมันอาจจะโดนขี่นิดหน่อย
เออ ครับ ถูกต้อง
นะฮะก็แพ้ไปส่วนที่ชลบุรีสเตเดียม
อืม
อันนี้ก็เป็นเกมที่มันเหมือนกัน
ใช่
นะฮะเหมือนศึกพี่น้องเพราะว่าโค้ชเตี้ยโค้ชวังเขาก็สนิทกัน
เออ
เล่นไปเล่นมา
ถูกต้อง
ก็หนองบัวขึ้นนำก่อนด้วยนะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่มาฮารามานี่ยิง
แต่ว่าสุดท้ายไอ้เจ้าเดนิสมูริโลที่ปีนี้เข้ามาเสริมเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เต็มเต็มอ่ะ
อ่า ใช่
ก็มาช่วยยิงประตูยิงใน2ลูกนะ
ครับใช่
แล้วก็ทำให้ชลบุรีแซงชนะไป 3-1 นะฮะก็
อืม
เรียกว่าคลายความกดดันของพี่เตี้ยไป
ถูกต้อง
หลังจากแมตช์ก่อนหน้านั้นเนี่ยนำ 3-0 แต่ไม่ชนะไง
เออใช่
นะ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่คลายความกดดันโค้ชไป
ครับ
ส่วนหนึ่งคู่ที่เล่นในบ้านน่าผิดหวังนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือ
อืมเชียงราย
เจ้าพ่อบอลถ้วยอย่างเชียงราย
เอ อ
ยูไนเต็ดนะฮะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็เปิดบ้านได้แค่เสมอกับราชบุรีมิตรผล FC ไป
ใช่
0-0 แต่ว่าเกมสนุกนะ
ใช่ใช่ใช่
คือผลัดกันแลกผลัดกันยิงผลัดกันอะไรแต่ว่าประตูมันไม่เกิดแค่นั้นเองอะนะครับ
อืมแล้วราชบุรีเหลือ10 คนด้วย แต่ก็ยันอยู่นะถือว่าเป็นเกมรับของราชบุรีถือว่าไม่ธรรมดาเลยฤดูกาลนี้ครับ
ครับ ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแล้วกันแต่ว่าอาจจะผิดหวังกับเจ้าบ้านนิดหนึ่ง
อืม ใช่
ส่วนอีกปิดท้ายกันที่คู่วันเสาร์เนี่ยแข่งกันคู่สุดท้ายวันนั้นก็คือบุรีรัมย์
อืม ฮะ
เจอเชียงใหม่ยูไนเต็ดโอ้โหเจอท่าเดินของ
ถูกต้อง
น้องอาร์มไป ผมละเกียดท่าเดินก็จริงๆ
<laughs> เอ้ยฤดูกาลนี้มานะเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดนะ
ดีลูกนั้นที่ยิงเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยดูไฮไลท์ภาพที่เราขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ อ่า
คือจังหวะนั้นกระชากเข้าไปเห็นไหม
เออ
กระชากไปแล้วยิงซ้ายซึ่
เหมือนแบบบอลต่างประเทศนะเหมือนจังหวะสเต็ปอะ
งเริ่มดูมีความมั่นใจแล้วคือก่อนหน้านี้โดนโค้ชเนี่ยจับไปเล่นหลายตำแหน่ง
ครับ อืม
เดี๋ยวไปเล่นกลางรับลงไปเล่นกลางเล่นปีก
ใช่
พอจับมายืนหน้าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งจริงๆเป็นตำแหน่งถนัดของเจ้าอาร์ตั้งแต่อยู่ทางด้านของโอสถสมัยก่อนแล้ว
อ่าใช่ครับ
มันก็เอาโอเคเริ่มดีแล้วและอาจจะเป็นว่าพุทธิภาวะการโตขึ้นวิธีการเล่น
ใช่
ชัดเจนขึ้นนะฮะ
รับกับอะไรนะแรงกระแทกกับกระแสได้มากขึ้นอืม
นะฮะมีอะไรก็โพสต์หาแฟนสาวไป
เออ
นะฮะก็ เป็นบุรีรัมย์เริ่มเข้าทรงแล้วเริ่มจูนได้ก็เอาชนะน้องใหม่เรียกความมั่นใจไป
อืม
4-0 นะฮะ
พีระดลก็เบิกแล้วประตูแรกกับ บุรีรัมย์อย่างเป็นทางการ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวหลักตัวใหม่ของเขานะครับย้ายไปจากสมุทรปราการก็ชัดเจนไปยืนเป็นตัวหลักให้
อืม ใช่พี่
นะครับก็แน่นอนถ้าดูตามตำแหน่งก็จะไปทดแทนเจ้าโน้ตอะโดยตรง
ใช่
จักรพันธ์
แล้วลงมาคือไม่ค้าเขินเลยนะเหมือนเล่นกันมานานเลยนะกองกลาง
ก็อาจจะเคยเจอในทีมชาติด้วยแหละหลายๆคนใช่ไหมพอดีอย่างตัวลุกปัจจุบันอย่างเจ้าสุภโชคสารชาติ
เออ ใช่ ใช่
สุพนัทเหมือนตาก็คือมันก็ซ้อมกับทีมชาติตลอดอยู่แล้ว
รัตนากรก็ยืดเล่นด้วยกันเคยคุ้นเคยอะไรเนี่ยอืมจาก 4-0อันนี้ก็ทำให้บุรีรัมย์
นะครับ คุณไม่พูดถึงฟรีคิกน้องชายคุณหน่อย
จะแจ็คอะเฮ้ยสวยสวย เขาซ้อมอย่างนี้อยู่แล้วเออเอ็มบัปเบ้เลยอะเออ
นะฮะ ก็โอ้โหยิงโค้งๆเลยนะ
ก็ ใช่แล้วก็ทำให้
เป็นลูกไฟเลย
บุรีรัมย์ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูง
เก็บ 3แต้มเรียบร้อยฮะส่วนวันอาทิตย์นี่ก็มีเก็บกัน2คู่นะฮะก็เป็นศึกสุดมันอีกแล้ว
ใช่ครับ อืม ฮะ
สุพรรณกับประจวบกินกันไม่ลงอะดิ
ใช่นะ
อเดบาโยกับ
ไอ้ทากินำ2
ทากิ
ลูกด้วยนะประจวบยิงนำก่อน2-0
แต่อเดบาโยก็บอกไงผมแก้เกมเป็น
ใช่ เออ
นะทำยังไงก็กลับได้ก็กลับได้
ใช่ จุดเปลี่ยนคือรัชนาถอรัญญาไพโรจน์ลงมาเรียบร้อยเลยทั้งแอสซิสต์
ครับ
ให้ดานิโลยิงแล้วก็ตัวเองก็ยิงด้วย
ก็เรียบร้อย
เอ้ยเป็นตัวพลิกเกมแน่นอนมากเลย
ปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายโอ้โหนี่ก็เบียด
อ่ะ นี่ก็เดือด
กันปั๊บปั๊บปั๊บ
เดือดเออ
เบียดกันนิดเดียวเลย
สู้กันด้วยสมองจริงๆสำหรับ กุนซือทั้งสองคนเลย
กุนซือนะฮะ
เออ
ใกล้เคียงไว้ใกล้เคียงพี่โจกับพี่อ้น
ใช่ ครับ
โค้ชโจโค้ชอ้นก็แก้กันตลอดนะยืนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ
คือแบบแก้งั้นผมแก้อย่างนี้แต่สุดท้าย
เออ เออ เป็นไง
มีประตูเดียว
สวัสดแคทไง
เจอประลองครับ3วันดีคนนี้เล่นไม่ดีตลอดนะ3 วันดี4 วันไข้
เออสามารถเสียได้เออ
ไม่ใช่3วันดีสิเอาเตะเตะเตะ
เออ เออ
นะแล้วก็โอ้โหยิงสวยยิงลูกนั้น
ใช่
ถ้าแบบติดลูกไฟก็ทำนี่ทำกราฟิกให้ยิงเงี้ยป้อม
ปู้
ป้อมเงี้ยนะ
แล้วเข้าซ้ายเขาด้วยไงเออ
พอดีนะฮะก็หมดสิทธิ์นะกิติพงศ์ภูเดาเชือกนะ
ใช่
ไม่ไหวจริงๆก็จริงๆลูกเกมก็แน่นอนเจ้าถิ่นก็ครองเกมเยอะกว่า
ถูกต้อง
แต่ว่าทีมเยือนเขาก็มีโอกาสนะรีซอร์ก็มีโอกาสจบหลายครั้ง
ฮะ
แต่ไม่ลง
ใช่
สุดท้ายก็เป็นเจ้าถิ่นเฉือนชนะนี่ต้อนรับบางยีเปล่าวะ
ใช่ เออเป็น3 แต้มแรกของโคราชเลยนะเออ
นะฮะ
ส่วนเทโรเนี่ยก็ควานหา3 แต้มแรกในฤดูกาลนี้ต่อไป
ต่อไปแต่แน่นอนเทโรเขามีเป้าหมายชัดเจนว่าปีนี้เขาจะมีนโยบายตรงไหนนะ
อ่า
ก็อย่างน้อยๆมันยังดูว่ามันไม่ได้แพ้ขาดมันยังมีลูกเกม
อ่า
นะฮะก็จบไปในสัปดาห์ที่แล้วคือ matchday ที่3 นะ
ครับ อ่ะข่าวสารสัปดาห์นี้
คุณอัพซิคุณตามตลอดอะผมนี่ตามหลายอันผมงงหมดแล้วเนี่ย
เออผมก็งงว่า อัปเดตข่าวสาร
นะทีมชาติมีอะไร
ทีมชาติล่าอย่างล่าสุดที่ประกาศกันมาแล้วก็คือ
ครับ
ออกมาแล้วการจับฉลากของซูซูกิครับ
เป็นไงเห็นบอกว่าสายไม่ยาก
เออเป็นสายที่ไม่ค่อยยากสำหรับทีมชาติไทยนะครับก็จะอยู่ร่วมสายกับ
ใช่ไหม สาย A ไหม
สาย A อยู่ร่วมสายกับเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็ จากทีมจากรอบคัดเลือกระหว่างบรูไนกับติมอร์เลสเต้
เจอใครก็ได้
ใช่
จริงๆเจอใครก็ได้
เออ
เพราะว่า
ไม่กลัวหรอกนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ยังหาคนไม่ได้เลยนะ
กำลังจะพูดในเล่นตัดหน้าอีกแล้วไอ้นี่
ผมดักก่อนผมดักก่อน
แม่วันนี้เติ้ลไม่อยู่แล้วไม่มีตัวเอออะเอออะเลย
เออ เออ ส่วนกลุ่ม B ก็แชมป์เก่าเวียดนามครับ
ครับ
อยู่ในร่วมสายกับมาเลเซีย
ทำไมไม่จัดมาอยู่กับไทยไปเลย
เฮ้ยมันก็เขาเป็นทีมวางเออ
เขาวางไว้ทีมวางทีมวางทีมวาง
แล้วก็มีอินโดนีเซียกัมพูชาแล้วก็สปปลาวนั่นเอง
ก็จริงๆ หลายๆทีมในอาเซียนเขาก็พัฒนาบางทีเนี่ยพัฒนาเงียบๆต้องใช้คำนี้
ใช่ เออ
คือเราอะไม่รู้เขาแต่เขามาดูบอลเราตลอด
ใช่ เออ
เราเนี่ยน่ากลัวตรงที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง
อย่างอินโดนี่ก่อนหน้านี้ก็โดนฟีฟ่าแบนมาใช่ไหม
แต่จับได้ไหมว่าตอนกลับมาโอ้โหเจอไทยนี่คือไทยยังงงว่ามันไปกินอะไรกันมา
แต่หลังจากนั้นมาดี ใช่ เออ ใช่
นะครับ
แล้วก็ซูซูกิจะเริ่มเตะกันในวันที่5ธันวาถึง1มกรานะครับ แจ้งก่อนประมาณนี้
เราเตะกันใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
นะครับซึ่ง
แต่ กลุ่มเอนี่ถ้าเราไม่ผ่านรอบคัดเลือกนี่ก็คิดหนักอยู่นะ
ไม่รู้งานจะไปตกที่ใครนะตอนนี้เอาจริงตอนนี้หาโค้ชก่อน
ใช่
ซึ่งล่าสุดมาดามแป้งบอกเองว่า
ก็บอกแล้วมีแคนดิเดตมาแล้ว
แคนดิเดตมามีทั้งไทยเกาหลีอะไรต่างชาติยื่นมาหมดนะ
ใช่ บราซิลสเปนอังกฤษสวีเดน
แต่ที่แน่ๆตรงนี้คือต้องดูทั้งโปรไฟล์ทั้งวิธีการทำงาน
ใช่ ถูกต้อง
รวมถึงสำคัญที่สุดคือค่าจ้าง
มันนี่
ค่าจ้างนี่ถ้าเยอะเกินไปอาจจะไม่ไหวหรือเปล่าเพราะว่าทางสมาคมก็มีงบประมาณนึง
ใช่ อ่า
ซึ่งเขาก็บอกแล้วถ้าเกิดจะจ้างแพง
ครับ
ถ้าเกินงบสมาคมตั้งไว้
มาดามนะ
มาดามแป้งต้องจ่ายเอง
เออ
นะซึ่งมาดามแป้งเต็มที่อยู่แล้วเพราะอย่างล่าสุด U23 ชิงแชมป์เอเชีย
ครับ
แกก็ควักนะควัก
เออควักเงิน
เงินเลยเหมาลำครับ
ใช่
ไปกันทั้งทีม
ถูกต้อง
นะครับไปเรียกว่าไม่ต้องไปเรียกว่าหาไฟเฟยไปอ้อมไปอะไรก็คือไปลงมองโกเลียให้จบๆนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับก็แสดงให้ถึงความทุ่มเท
เอ้ยไม่ต้องเหมาลำ ใช่ อืม
นะครับก็เป็นเรื่องเยี่ยมเลยฮะทีนี้
ใช่
เรานั่นคือการอัปเดตข่าวสารและทีนี้มาเข้าเรื่องดีกว่า
อ่ะ เออ สุดสัปดาห์นี้ดีกว่า
สุดสัปดาห์นี้นะฮะ ก็เทปนี้เราจะมาพูดถึงเกมวันศุกร์และวันเสาร์ก่อน
รวบกันเลย
เพราะว่า
วิเคราะห์วิจารณ์
เดี๋ยวถ้าเกิดรวบ 3วันจะยาวไป
2วันรวบเลย อ่า
นะฮะก็ไปดูคู่แรกก่อนต้องถามน้องม่อนก่อนเกมที่
คู่แรกเป็น
ต้องเรียกว่าเกมที่ Thunder Dome Stadium นะฮะ
ธันเดอร์โดม ไอ ใช่เปลี่ยนละ
เจอกับทางด้านของ ราชบุรีมิตรผล FC สำหรับเมืองทองเป็นยังไงบ้างล่าสุด
ใช่ เมืองทองความพร้อมตอนนี้ผมว่า
พร้อมไหม
ค่อนข้างพร้อมเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้เล่น เพราะว่า กับ BG เนี่ยเขายกเลิกแมตช์ไป
พอ BG ตอนนี้ก็เหมือนกลับมาควอรันทีนอยู่
ใช่
แต่เขายังซ้อมอยู่นะผมเห็นภาพ
ใช่
IG ของเขานะ
ใช่ก็อยู่ที่ภูเก็ตตอนนี้ใช่ไหมพี่ก็ได้พักมาเต็มๆ1สัปดาห์ นักเตะหลายๆคน ก็น่าจะฟิตกลับมาพร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นธีรพลย้อยเยอะเนี่ยผมว่าน่าจะ
นัก
สตาร์ทได้แล้ว
เตะร่างอวบ
ก็ต้องลองดูว่าธีรพลจะได้สตาร์ทเลยไหมในเกมนี้เพราะว่าเกม
ซึ่งจริงๆแมตช์ที่แล้วก็เล่นดีไง
ที่3-3ลงมาก็เล่นดีมากครับส่วนตัวอื่นก็น่าจะพร้อม
พิชาอุทา
พิชาอุทาใช่3ตัวธีรพลพิชาแล้วก็เจสซี่เคอร์แลนด์เนี่ยเปลี่ยนเกมนัดนั้นน่ะลงมาเปลี่ยนเกมเลยนะแล้วผมก็คิดว่าเกมน่าจะได้เล่นในเกมที่เจอกัน
สุพรคู่นี้ ป๊อปเปิ๊บก็ยังอยู่
ใช่ทั้งป๊อปวิลเลียมป๊อปแล้วก็ซาดอร์มิซาเยฟ
ชัดชายไหมชัดชายยังเล่นไหมกองหลัง
ชาชายก็ต้องมาแล้วตอนนี้วินาทีนี้ใช่
กำลังดี นะ
คู่กับโรชา
วีระเทพป้อมพันธ์ก็ถือว่า
อืม
พร้อมหมดนะที่เราพูดมาเนี่ย
ใช่ใช่กัปตันก็เป็นกัปตันต้าสุพรปีนะกาลาโฟ
ก็ตัวนี้นี่ก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะปีที่แล้วแล้วปีนี้
ใช่ครับ
มาทางด้านของ
ก็
มาริโอบอกเอากัปตันไปเลย
อืม เออ
แล้วก็ประตูยังคงเป็นสมพรยศเหมือนเดิมแหละ
ต้องยังเหนียวเหมือนเดิมเจ้าต้นเนี่ย
อ่า
ส่วนข้ามไปฝั่งที่ราชบุรี
นัดที่แล้วเก็บมาหนึ่งแต้มไง
นัดที่ผ่านมา เก็บหนึ่งแต้มแต่เหนื่อยนะเล่น10คนตั้งแต่นาทีที่28
อืม
29
ตัวผู้เล่นเป็นไงเจ็บพร้อมเพิ่มไหม
ก็ จะหมดสิทธิ์ใช้งานลุควูดแลนด์นะที่นัดที่แล้วโดนใบแดงนะครับส่วนตัวหนึ่งก็ยังดีนะยังพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นปวีตันตาเตมี
อืม ครับ กัปตันทีม
ปวีณวัฒน์บุญยงล่าสุดเล่นด้วยกันเนี่ยโคตรแน่นล่าสุดอะ
เฮ้ยโอ้โห คือตัว
ใช่ด้วยตัวด้วยแล้วก็สเต็ปด้วย
อ๋อ
แล้วก็ยังมีคนหนึ่งที่จะกลับมาเยือนถิ่นเก่านั่นก็คือเดเล
อื
จะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นยังไง
ม แต่ว่าตอนที่ออกก็คือสัญญาเขาหมดจริงๆแล้วเมือ่งทองเขาไม่ได้ต่อนะครับ
ใช ครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวผู้เล่น
อืม อืม
มีสิทธิโชคกันหนูนี่ก็มาแรง
กันแมวได้ไหม
กันแม่ไม่ได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผู้เล่นของราชบุรี มองยังไงเกมอย่างนี้
ก็ มองยังไงในฐานะที่ก็ดูมาตลอดนะผมว่าเกมมันสูสีแล้วคู่นี้เจอกันทีไรมันก็
ใช่
บุกกันมันเพราะว่าราชบุรีเขาก็มีเกมสวนจากริมเส้นไง
ครับ อืม
ลองจงลองจิวก็ยังอยู่ไง
ใช่
ใช่ไหม
อืม
ก็ผมว่าเกมนี้เนี่ยสูสีแต่ผมมองว่าแดนกลางของ
อืม
SCG อ่ะช่วงหลังดีกว่า
ครับ
เจ้าเตอร์วีเทพป้อมพันธ์ก็คุมจังหวะได้ดีและเติมเกมริมเส้นก็เริ่มมีแล้วธีรพลเยอะๆก็เป็นตัว
เออ
Shadow Striker
เออถ้าได้มานะ
ซอยสอดขึ้นไปอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็ถือว่าน่าจะมีทีเด็ดมากกว่า
ครับ
ก็เชื่อว่าเกมจริงเกมนี้เนี่ยในมุมมองผมนะผมเชื่อว่า เมืองทองจะเล่นไปตามเกมอะตามเกมของมาริโอแล้วก็สุดท้ายจะ
อืม
มีจังหวะสอดส่องเข้าไปทำประตูได้แล้วก็น่าจะดีกว่าราชบุรีอ่ะแต่ราชบุรีก็ไม่ใช่ไม่ดีนะน่าจะยิงประตูเกมนี้ได้เหมือนกันก็น่าจะเป็นเมืองทองเอาชนะไปได้
อืม ครับ
2-1
อืม
ประมาณนี้ที่คิดนะ
ผมมองคล้ายๆกันผมมองว่าเกมนี้เมืองทองได้เปรียบด้วยเล่นในบ้านแล้วก็ได้พักมาเต็มๆหนึ่งสัปดาห์
อืม นั่นแหละ
ส่วนราชบุรีเนี่ยโอ้กระท่อนกระแท่นมากเลยครับฟอร์ม 3นัดเนี่ยใช่มันก็ยังต้องจูน
วางแผนใหม่ อืม
โค้ชสมชายไม้วิไลนี่ก็ต้องคิดแล้วใครว่าจะมาเล่นแทนวูดแลนด์อะไรเงี้ยหรือจะปรับเป็นหลังสี่ไปเลย
อ่า
หรือว่าจะหาตัวมาแทนวูดแลนด์เป็นหลังสามเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืม
มันมีให้คิดเยอะมีให้แก้เยอะมากกว่าเมืองทอง
อืม อ่า
มาริโอ จับสมมติไม่ใช้วงศกรแต่ใช้ธีรพลมาคู่กับวีระเทพมันก็ยังดูดี
อืม มันก็ได้ มันก็
ส่วนทางขวาเนี่ยเจสซี่เคอร์แลนยืนก็ได้
หรือว่าพิชาก็ลงได้เจ้าเคนก็ลงมาเล่นได้เหมือนกัน
อะไรเงี้ย ใช่พี่ ใช่ผมว่าภาษีตรงเนี้ยเมืองทองน่าจะพร้อมกว่าใช่
อืม ความหลากหลายไงดีกว่า
สุดท้ายแล้ว90นาทีผมก็มองว่าเมืองทองจะเป็นผู้ชนะ
อืมได้เลย
เอ อ
ไปวันเสาร์ดีกว่าคู่แรกมาก็มันแล้วอ่ะนี่เลย
ไปวันเสาร์ ดาร์บี้แมตช์เหรอ
เนี่ยนะ อยู่เสื้อด้วยนะฮะทรูแบงคอกนะครับเปิด
เออ ครับ
ทรูสเตเดียมพบกับทางด้านของบุรีรัมย์
ฮะ ถูกต้อง
นะฮะ
เป็นดาร์บี้แมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยนะ
เป็นยังไงบ้างความพร้อมต้องถามน้องมอน
ความพร้อมของบิวก่อนแล้วกันโค้ชแบรนด์ทัชตะวันเนี่ยก็คิดหนักเพราะว่าจะใช้งานเจ้าปิงทศวรรษไม่ได้หลังจากโดนใบแดงมานัดที่แล้ว
ครับ โอ้โหหลัง หลังๆเจ้าปิงเนี่ยถือว่าเริ่มเป็นตัวหลักแล้วนะ
ใช่ครับพี่แล้วก็ผู้รักษาประตูก็
ฟาเกตการ์ด
แนวเดิมฟาเซตกาดฝั่ง
แล้วก็ทอมเบียร์
ใช่คู่ก็ทอมเบียร์กับเอเวอร์ตันกอนซาเลส ส่วนซ้ายก็เป็น
เขาคุยกันบ้างมาสองคนเนี่ย
เอ้ยมันคุยกันแล้ว
บางทีนั่งดูบางทีเอ๊ะมองหน้ากันได้คุยกันปะวะ
เออมันคุยกันบ้างบอกก็ไม่รู้แล้วก็จะมีกระบาสพิรพัฒน์โนชัยยา ล่าสุดก็เพิ่งทำประตูได้นะ
ครับอันนี้ก็แบ็คจอมเติมอยู่แล้ว
ครับ ส่วนกองกลางเนี่ยคนที่จะมาแทนกอง เจ้าปิงเนี่ย
ใคร
อาจจะเป็นวิสรุตอินอุระ
อันนี้
อ่า
ก็หายไปสักพักเลยแล้ว
ใช่
เรียกว่าฟอร์ม
ใช่
drop ไปนิดนึงโดน
ใช่ส่วน
drop มีทิตองนะทิตองอย่าลืมทิตองเลยช่วงนี้กำลังมานะ
ที่ต้อง เล่นแบ็คขวาก็กำลังมา
ไอจีโหลงทุกวัน
เออ
ทิตอง
อืม
อ้าวมันเงียบทำไมวะ ส่วนหน้าเป้านะหน้าเป้า
วะ หน้าเป้าคือแอนโทนีคาร์เตอร์
ต่างใช้ตัวต่างชาติ ตัวนี้
หรือว่าถ้าแอนโทนีคาร์เตอร์ ยังเล่นไม่ได้อาจจะเป็นณัฐวุฒิสุขสุข
ไม่ไหว เจ้าเบียวไป
อ่า
จริงๆเจ้าเบียร์เนี่ยผมว่าจริงๆผมมองว่าจริงๆถ้าให้โอกาสเนี่ยน้องเป็นคนที่หาพื้นที่ในกรอบได้ดี
เออผมมองว่ามันน่าจะเข้าระบบนะ
แต่จะถามว่าเป็น striker ไหมผมว่าไม่ใช่ striker น้องเป็นเหมือน
ฮะ
forward
เออ
คือขึ้นขึ้นลงลงได้แล้วมันจะมีจังหวะการสอดขึ้นไปแต่ถามว่ายืนค้ำบังให้พี่ก็ได้
ครับ อืม อืม
ซึ่งน่าสนใจเหมือนกันจริงๆอ่ะยืนไปคู่กับคาร์เตอร์เลยก็น่าจะดีนะ
ใช่
ในมุมมองผมนะ
ใช่ซึ่งประเด็นคาร์เตอร์เนี่ยพี่แบงก์ก็ออกมาบอกกันนะว่า
อืม
ที่จริงอ่ะโควต้าต่างชาติของ BU อ่ะมันครบแล้วส่วนที่จะหาหน้าที่มาช่วยมันก็จะเป็นหน้าเอเชีย
เออ ใช่
ส่วนได้คาร์เตอร์มามันเป็นการเหมือนวัดวาว่าได้มาจะเล่นได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ก็
อ่า อืม
ให้เขาพิสูจน์ตัวเองก่อน
มันก็อย่างน้อยเล็กแรกส่วนใหญ่ก็ต้องอย่างน้อยเล็กแรกนะครับเพราะส่งชื่อไปแล้ว
อืม ใช่ ครับ ใช่แล้วก็จะมีเฮเบอร์ตี้อยู่หน้าต่ำเออปักหลักอยู่
ปักหลักอยู่แล้ว นะครับส่วนบุรีรัมย์เป็นไงพร้อมไหม
บุรีรัมย์โอ้บุรี
กัปตันต้นเป็นไงช่วงนี้ฟอร์มดีเนี่ย
ฟอร์มดีล่าสุดก็ยิงเชียงใหม่ 4-0 ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยนัดเนี้ยจะเป็นการเยือนครั้งแรกของบุรีรัมย์หลังจากเล่นในบ้านมาตลอด 3นัด
อืม อ่ะ ตอนแรกหลายคนถามผมเอ้าเขาไม่ไปเยือนนะฮะ ไม่ก่อนนั้นมันมีเรื่องมาตรการนู่นนี่นั่นแล้วคือ่จังหวัดเขาอะค่อนข้างจะปลอดภัย
ใช ใช่
มันก็ดึงไปอยู่ที่นั่นก่อนแค่นั้นเอง
เออ ก็นี่ก็เป็นเกมเยือนครั้งแรกนะครับของบุรีรัมย์บอกไว้ก่อนเออก็ผู้เล่นเนี่ย
อ่า
โอ้ rotation ก็ได้หรือจะยึดชุดเดิมที่ชนะเชียงใหม่ก็ได้
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมสังเกตการมาเนี่ยจะไม่ค่อยโลเยอะ
เออ
แกจะใช้ชุดที่มันแบบโอเคอาจจะเติมเฉพาะคนแบนคนเจ็บ
อ่า
ใช่ไหมส่วนใหญ่จะมีแผนส่วนประตูเนี่ยมีคนเดียว
ใช่ ศิวรักษ์เทศสูงเนิน
อาจารย์แชมป์ผมนี่ลงทุกนัด เออ
<laughs> ส่วนสามเซนเตอร์เนี่ยก็ผมว่าน่าจะลงแล้วแหละอยู่ที่พรรษาเห็นวิบูลย์แล้วก็มีดีเกา
อืม อ่า
อีกคนก็ชูราก้า
แต่แดนกลางนี่เจ้านิวนี่ฟิตไหมเพราะว่าส่วนใหญ่จะชอบมีปัญหาเจ็บแอด
ไม่มีปัญหาสำหรับเจ้านิว
ฟิตนะ
ใช่พร้อมคู่กับรัตนกรใหม่คามิ
นี่เจ้าเกมเนี่ยผมบอกว่าต้องเล่นกลางต้องออกไปเล่นแบ็คทำไมล่ะเนี่ย
เออ ใช่ ใช่ด้านข้างก็จะเป็นนฤบดินทร์ส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งสุภโชค
สุพนัท
สุภชัย
สุพนัท
เออสุพนัท
สามสุบสามสุบ
ใช่ ก็ลองดูว่าแล้วก็จะมีโรซ่ายืนหน้าเป้า
โรซ่าพักไหมเอาสุภชัยลงก่อนไหม
เอาเหรอ <laughs> ไม่รู้อันนี้ก็เดาใจผมก็น่าจะเป็นน่าจะใช้ต่างชาติยืนค้ำก่อนแหละ
โหพูดจริงนะเอาถ้ามันฟังอย่างนี้นะดูความพร้อมคุณผู้ชม
อืม
เลือกยากว่าลูกเกมจะเป็นไงแต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่วัดกันแดนกลางอีกแล้วเพราะ 2ทีมนี้เขาจะเป็นเกมที่เซตบอลจากแดนกลางทั้งคู่
นึกยาก ได้ เออ ใช่
ดังนั้นมันอยู่ที่ว่าใครจะเซตแม่นเซตดีกว่าแต่เกมนี้ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นพอไม่มีเจ้าปิงเนี่ย
อือฮะ
ในจังหวะโฮบอลดึงบอลมันอาจจะดูด้อยกว่าหน่อยๆ
ใช่จังหวะเข้าฟาวล์ตัดเกมอย่างเงี้ย
มันจะน้อยลงไป
ใช่
วิสรุตเนี่ยคือถ้าไม่มีพื้นที่ต้องยอมรับว่าน้องเนี่ยบางทีบางครั้งอาจจะออกบอลช้านิดนึง
เออ
ถ้าเราดูนะ
ใช่
ซึ่งมันผิดกับบุรีรัมย์อ่ะนักเตะที่บอกมารัตนากรเนี่ยจะมี
เบื่อ
vision ทั้งบอลสั้นบอลยาว
อืม
ส่วนเจ้านิวเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอาจจะไม่ได้วิ่งเยอะแต่วิธีการให้บอลอ่ะค่อนข้างจะฉลาด
ใช่ แต่จังหวะการเล่นของนิวแต่ละครั้งเนี่ยแทบจะ100%เลยนะการไอเนี้ยออกบอลอะ
แล้วก็ พอไปดูในแดนบนเนี่ยทีเด็ดของแบงคอกนะ
ครับ
ถ้าคาร์เตอร์ฟอร์มไม่ออกมันก็จะไปแบกอยู่ที่แฮเบอร์ตี้คนเดียว
เออ
แต่บุรีรัมย์เนี่ยพอพูดถึง3 choice เมื่อสักครู่อ่ะ
เออ
มันอาโรซ่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกแรกก็ได้แต่อย่าลืมว่าทั้งสุภโชคสุพนัทสุภชัยเนี่ยเขาเล่นกันมานาน
เออ ใช่
มันก็ดูมีดีเด็ดกว่า
<laughs>
ดังนั้นผมออกเบียดเบียดเหมือนกันอะแต่ผมคิดว่าพี่แบนน่าจะโฮอยู่อะ
เอาอยู่เหรอ
เอาอยู่ผมว่าพี่แบนอาจจะดึงยื้อเสมอเรียกว่าไม่ได้บุกแรกอะแต่ว่า
อืม
พี่แบนน่าจะเอาแต้มในบ้าน เรียกความมั่นใจการเจอบุรีรัมย์ก่อนผมว่าน่าจะเสมอกันแบบมีสกอร์
ครับ อืม
1-1
อืม ผมมองว่าเกมนี้ถ้าพี่แบน <laughs> ต้องการพิสูจน์ทีมแล้วต้องการอยากจะเห็นแท็กติกหรืออะไรของทีมจริงๆจังแล้ว เกมนี้ BU ต้องคว้า3แต้มให้ได้ เออแต่ผมก็มองว่า BU จะคว้า3แต้มได้เกมนี้
อันนี้ 3แต้มนะผม
อ่า
1แต้ม
อ่า
ไปที่คู่ต่อไปนะฮะไปที่อีสานกันหน่อย
ฮะ อ่า
นะครับไปที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือสนามอบจ.ขอนแก่นนะฮะก็น้องใหม่ขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะ
ขอนแก่น ฮะ
ก็โอ้โหต้อนรับ ทีมลูกพี่อีกแล้วโอ้โหเจอชลบุรี
ร้อนแรง ร้อนแรง
FC
กำลังมาด้วยทีมนี้
โอ้พี่เตี้ยกำลังแบบ
<laughs> เอ
นี่กำลังเตี้ยลินโยผมมาดูความพร้อมของเจ้าถิ่นก่อนขอนแก่นเป็นไงบ้าง
อ ความพร้อมครับขอนแก่นนัดที่แล้วบุกไปเยือนท่าเรือแล้วก็แพ้มา 0-2 เสียดาย
โอ้คือแต่จริงๆแพ้ 0-2 ถือว่าน้อยนะ
น้อยพี่
กับโอกาสในเกมที่ท่าเรือเยอะมาก
ใช่ครับ
พวกเขาก็ถือว่ายันได้ดีระดับหนึ่งแล้ว
เออแล้วไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะ อิสันเมโลอ่ะยิง 4-5 ครั้งแต่โดนเจ้าปอนอ่ะปฏิเสธทุกครั้งเลย
นี่
เป็นคนเดียวที่เจ้าปอนบอกกูไม่ให้มึงยิงอ่ะไปดูขอนแก่นนะครับตัวผู้เล่นก็ถือว่าพร้อม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสุวิทย์ไปพรหมราชนัดที่แล้วก็เล่นดี นะแล้วก็มีโจชัวกอมแมน ตัวนี้ก็ดีปานเดชาเงินประเสริฐนัดที่แล้วก็เล่นดี
อันนี้ดังอันนี้ตัวเด่นเลยปานเดชาเนี่ย
ต้องแล้วก็มีหน้าเนี่ยก็จะเป็นอิฟสันเมโลกับวีรพัฒน์นินบุรพา ตัวเนี้ยเคยอยู่ BU แต่แจ้งเกิดไม่ได้
ก็ต้องไปหาที่ลงไง
เออ ใช่แล้วเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่ด้วย
ครับ
เออก็จะ
ใหญ่ยาวเป็นประเภทใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวครับแล้วก็มีเซนเตอร์เป็นณรงค์ฤทธิ์บุญสุขที่กำลังมาเลยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ
ก็ดีที่สุดของเขาแล้วแหละ
เออ
ไปดูชลบุรีดีกว่าชลบุรีตอนนี้มูริโลการยุคฟิตไหม
มูริโลคานยุคเนี่ยไม่ต้องสืบผมบอกเลยว่าฟิตแน่นอน
ฟิตนะ มีเจ้ายิมอีกบูเจ้ายิมก็กำลังดี
เออใช่ก็ต้องมาดูพี่เตี้ยจะจัดทีมยังไงผมดูแล้วไม่น่าเปลี่ยนละแกน่าจะได้
วรชิต ไม่ค่อยโล
11ผู้เล่นตัวจริงแล้ว
ผมนี่ชอบแบ็คขวา
เออจะออฟ นพนนท์โค้ชชาพลายุ
นนท์โคชพายุนี่ มันจะวิ่งไปไหนมันแรงมันเยอะอย่างไหนนักหนานะ
ใช่ ก็ประมาณนี้สำหรับชลบุรี FC แน่นเปรี้ย
โอ้โหเอางี้ คู่นี้ผมบอกเลยว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ย
ฮะ ครับ
ผมว่าเสร็จชลบุรี FC คือชลบุรีเล่นบอลกับพื้นไงเขาดึงให้ขอนแก่นนะดึงเดินเกมขึ้นมาเพื่อเปิดพื้นที่แนวหลังอยู่แล้วแต่ถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ย
ครับ เออ ฮะ
ฉลามก็ฉลาม
ก็ตายเหมือนกันนะ
ไปเพราะว่าสนามมันไม่ได้เซตไงเพราะเขาซ้อมมาด้วยการเซตไปเซตมา
ฉลามไม่ได้ชอบน้ำทุกตัวนะ
ผมมองว่าอันนี้ให้สภาพแวดล้อมแล้วกันช่วงนี้ถ้าฝนไม่ตก
เออ ครับ
ผมเชื่อว่าจะเป็นเกมของชลบุรีเดินหน้าเข้าใส่และน่าจะบุกไปชนะทางด้านขอนแก่นได้เพราะว่า
อ่า
ขอนแก่นเองเนี่ยสภาพทีมตอนนี้มัน ถามว่าดีที่สุดของพวกเขาจริงแต่ว่าเจอทีมในระดับนี้เนี่ย
ใช่
ยังสู้ไม่ได้
เออ
ประมาณนี้
ก็ผมมองคล้ายๆกันผมมองว่าชลบุรีน่าจะดีกว่าแล้วก็น่าจะเก็บชัย3 แต้มได้
ลอกกูตลอดเลยนะเนี่ย
โอ้พี่ใครจะกล้าสวนล่ะ
อะไรวะ มาปิดท้ายในคู่วันเสาร์
ครับ
สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเล่นในบ้านต่อเนื่อง
เออ
คราวที่แล้วเสมอ
หมา
คราวนี้เจอพีประจวบไม่ง่ายเพราะเจอโค้ชเก่าอย่าง
ทาเกะ
ทากิเป็นไงเชียงรายความพร้อมมีใครเจ็บใครป่วยใครตายไหม
เออ เชียงรายเนี่ยไม่มีใครเจ็บใครป่วยใครตายแต่เชียงรายเนี่ยต้องเช็คเรื่องแท็กติกแล้วก็เกมแล้วตอนเนี้ย
เอเมอร์สันเปเรล่าไหวไหม
ต้องอยู่ที่แท็กติกการวางเกมของกุนซือแล้วเพราะว่า3นัดที่ผ่านมา
ครับ
เชียงรายนี่แบบกระท่อนกระแท่นมากเลยนะการเล่นวันไหนเล่นดีนี่ใจหาย
อืม อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยเสมอราชบุรี 0-0 เกมก็ดูไม่ได้ดูดีกว่าราชบุรีเลยนะพี่
จะโดนเอา
เออจะโดนเอาด้วย
แม้ว่าเขาจะเหลือ10 คนนะ
ใช่ครับ
ส่วนพีทีประจวบเป็นไง
ส่วนพีทีประจวบเนี่ย
ทากิมาเนี่ยโอ้โหเก็บมาเยอะ เก็บมาเยอะ
ดูมา2นัด3นัดแล้วพีทีประจวบปัญหาเดียวคือยิงระยะไม่ได้
จบไม่ได้
เล่นได้50นาทีเต็มที่หรือ60นาที
แล้วก็จบไม่ค่อยได้ด้วย
แล้วก็แบบหมดแรงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยคือ
เขาซ้อมอะไรกันวะที่ประจวบ
พี่ผมว่า โค้ชสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย มัน mindset ของนักเตะไทยอะต้องร่วมกับโค้ชญี่ปุ่นได้อะ
คือจะบอกให้เหมือนสมุทรปราการหน่อย
จริง เออคือแบบนักเตะต้องแบบยอมรับและเปิดอะคือมันค่อนข้างหนักจริงๆสำหรับบอล
เปิดใส่โค้ชเลย
คุยเปิดใจ
อ๋อคุย
เปิดใจเปิดแท็กติกเปิดสภาพร่างกายตัวเองคือมันต้องยอมเหนื่อยอ่ะ
อ๋อ ไม่แต่เคยดูวิธีการซ้อมของทากิอ่ะเขาก็ไม่ได้ขนาดแบบว่าไปขับเคี่ยวแบบต้องวิ่งเยอะนะ
อืม ครับ เออ เออ
แต่มันจะมีวิธีการของเขาอ่ะแต่ก็อาจ
ที่มันจะได้แรงออกมาเออ
แต่จริงๆทากิก็เข้าไปอยู่ตั้งแต่ pre-season นานแล้วนะ
ใช่
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจูนกันถึงไหนแล้ว
เออก็
อย่างนี้ต้องแอบไปถามนักเตะ
ใช่มันต้องมีหลายๆทางโค้ชก็ต้องปรับทางนักเตะก็ต้องปรับเข้าหากันอะไรเงี้ยต้อง
ถามบังดุลใช่ไหม
<laughs> ต้องศึกษากันเรื่องจิตวิทยาของแต่ละฝั่งอะว่ามันต้องปรับจูนกัน
แต่ว่าสไตล์ของประจวบก็คือเหนียวแน่น ในสไตล์ของทากิ
ใช่ ใช่แล้วก็มีเพจอะไรเงี้ยต้องดูว่าจะยืนระยะอยู่ไหม
แต่เพจได้ 50 นาที
เออ ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน
แล้วมึงจะเล่นทำไมมีตั้ง90ไอ้บ้า สภาพความพร้อมถ้ามองจริงถ้าพูดมาเนี่ย
อืม
เชียงรายดีกว่านะ
เชียงรายดีกว่าแน่นอน
ดีกว่าและเล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนประจวบอย่างที่บอกยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
ใช่ ครับ
แล้วถ้าเทียบผู้เล่นตัวปอนด์ต่อปอนด์เนี่ยอาจจะยากแต่เชื่อว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมที่สิงห์เชียงรายต้องมุ่งมั่นเป็นพิเศษ
เออ ใช่ต้องมาแล้ว
นะครับคือต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่เลยอ่ะ
เออ
ทีนี้มันอยู่ที่ว่าประจวบจะต้านทานได้นานแค่ไหน
ฮะ
ซึ่งถ้าโดนมาบ่อยๆไหลตามช่องมาแล้วก็มีบิวไปค้ำกับแนวรับเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าสิงห์เชียงรายน่าจะมาดีกว่า
ครับ
เกมนี้น่าเป็นเกมที่สิงห์เชียงรายเรียกความมั่นใจได้
อืม
นะครับก็มีแฟนบอลด้วย
ครับ
ดังนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสิงห์เชียงรายเบียดได้เบียดนะยิงไม่เยอะหรอกอาจจะประมาณนัก
อืม
2-1
อืม
หรืออาเต็มที่ก็ 2-0 ประมาณนี้สำหรับสิงห์เชียงราย
ผมมองว่าประจวบอ่ะเป็นทีมที่ได้ประตูอ่ะค่อนข้างเร็วในครึ่งแรก
เออ
เออได้ถ้าประจวบได้หนึ่งลูกนำหรืออะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าเชียงรายมีสิทธิ์พลิกมาได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ประจวบนำ2-0แล้วนะผมว่าโอกาสจบเสมอจะมี
อืม เพราะแกจะไปอุดไง
ผมว่า เออผมว่าเชียงรายจะ ไม่ได้สามแต้ม
อื
อืมผมว่าดูที่ใครจะได้ประตูแรกก่อนถ้าได้ประตูแรกก่อนผมถ้าเชียงรายได้ก่อนผมมั่นใจว่าเชียงรายลูกสองมาแน่นอนแล้วจะได้สามแต้ม
ม อ่า โอเค ได้นะฮะก็ประมาณนั้นนะสำหรับ
อืม ครับ
วันนี้ในเทปนี้เราก็วิเคราะห์วิจารณ์นะครับและอัปเดตข่าวสารนะครับกันเรียบร้อยข่าวสารสัปดาห์ที่แล้วผลการแข่งขัน
อืม ถูกต้อง อืม ฮะ ครับ
แล้วก็สัปดาห์นี้ก็ยังมีแข่งขันต่อเนื่องนะฮะก็เน้นวันศุกร์กับวันเสาร์ก่อน
ก็ขอบคุณด้วยกับ AS
AS Play นะฮะที่
ที่เอื้อภาพสนับสนุนเรามาด้วย
มอบภาพดีๆที่เรามาใช้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ไว้ใช้พูดคุยกับคุณผู้ชม
ใช่ เออ เออ
นะครับแล้วก็ที่มอบงานให้ผมด้วย อวยอะอวยอะ
<laughs> หวานเจี๊ยบเลย
อวยอะ นะฮะ
<laughs> ก็เอาท้ายแล้วช่วงท้ายแล้วขอบคุณหน่อยเลย
ก็อย่าลืมนะฮะขอบคุณนะครับ
ฮะ
เช้นนามนะครับอกไก่ปั่นนะครับครับต่ำไขมันน้อยนะฮะ
ฮะ ครับ อืม
ไม่มีไขมันดีกว่าเรียกไขมันศูนย์ครับต่ำไขมันศูนย์นะฮะกินได้ทั้งคนลดความอ้วนแล้วก็คนที่ออกกำลังกายแล้วก็จะมี
เออ
SK Water นะครับ
อ่าดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจนะครับ
แล้วก็กูชง
น้ำดื่มฉันชงฉันชง
อ๋อฉันชง
ฉันชงโอ้พอเจ้าของไม่มานี่เอาใหญ่เลย
เออ
<laughs> ก็น้ำดื่มเพื่อสุขภาพครับมีทั้งกระชายน้ำผึ้งมะนาวกระเจี๊ยบลำไยมะตูม
อืม อืม
ติดต่อมาได้นะ
ผลิตโดย handmade
ใช่ handmade เดี๋ยวไปส่งถึงที่เลย
ใช้ตีนย่ำย่ำย่ำ What? อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่อยู่เจ้าของไม่อยู่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขามีเครื่องมือทำอย่างดี
อ๋อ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 
เออใช้เมียทำไม่ใช่เรื่องของเรื่อง
นะฮะ
แล้วก็มีร้านอาหารครับเดินนาคาเฟ่พิจิตรนะครับ
โอ้ยนี่ความจำดีนะฮะ
สุกี้พีพี
นี่ชาวบ้านผม
อ่า
เจอแล้วผมเจอแล้ว
อร่อยแซ่บเป็นไงต้องไปลองนะ
ผ่านทุกวันเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันคือร้านพีพี
เฮ้ย เอ้ยต้องเข้าไปลองกันนะพี่นะ
ต้องไปซื้อมาเราจะบอกว่ามาจากรายการเราด้วยได้รถด้วยนี่ได้ข่าว
อ่าแล้วก็ ใช่ ใช่ใช่ได้เครื่องดื่มนะเออ
นะฮะ
แล้วก็มี เอวารีสอร์ทแล้วก็แม่รีสอร์ทด้วยนะครับ
ก็ฝากกันไว้แล้วกันนะฮะ
ฝากกันไว้ด้วยก็ใกล้เปิดแล้ว <coughs> หลายๆที่ก็เริ่มจะให้นักท่องเที่ยวได้เข้าแล้วนะ
ก็เทปวันนี้ก็แน่นอนก็ฝากกันไว้ก่อนนะฮะยังไงก็กดไลค์กดแชร์ได้ทางทุกช่องทางของเรา
เรียบร้อย ฮะ ใช่ทั้งแฟนเพจ TikTok
TikTok แฟนเพจ YouTube
Instagram ก็มี
มีอ่ะโอ้มีทุกอัน
มี ฝากไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ดูบอลสุดสัปดาห์นี้ให้อย่างสนุกนะแล้วกลับมาพบกับเราใหม่ในเทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ